บอสครับ เอา มันก็ยังคนสูบซ่าดมกาวอยู่แถวบ้านนี่
โอ้มึงกับเบาให้เขา มึงแห่งเครือเขาหยิบคา
ไปมาเก็บปักม่วง
เฮ้ยไปน้ำตัวมาเฝ้าแปวมา
มันมึงติด
เบ้าให้คนโอ้ย
เสพหรือขาเนาะนั่น
ถุงเก็บบักม่วงแล้วก็เป็นสั่นมา
เอา
โอ้ยมันไหวบ่นี่
เมาหักเมาเมา
บ่เป็นมันเป็นเอเย่นบ่ครับบอส
คืออีหลีนี่คือคนสูบซ่าจังไหมวะ
ไผวะ
บักนี่มันเป็นไผ่
คือมาแต่วะ
เอา
โคตรมาก
นี่มันนี่ คือเป็นจังซี่ เป็นแต่คือบ่ล่ะลูก นาแลกาตาด ผมกะเหย้า มาคือซุ่มขี่มอเตอร์ไซค์เถอะเอ้ย มันยังเหน็บอยู่ดากเนี่ย
หวี
นี่ยังในลูก
วี
ฮะ
วีครับ
เอามาเหน็บดากให้ยังตัวนี้นะ เอาแนะนำตัวกับ ทีมงานเขาดูนี่ FC เขาดูนี่
สวัสดีครับผมน้องยูริครับผม
น้องยูริมาจากจังหวัดใดลูก
มาจากร้อยเอ็ดครับผม
ร้อยเอ็ดเอาดินข่าวว่าร้องเพลงใดหมู่บ้านหมู่กวนเห็นในติ๊กต็อกสนวาก็เลยว่าเอาเบนไปติดตอนมาดู ลองให้ฟังได้บ่
ได้ครับผม
เอามาสนาไป มึงรู้ โอ้
น้องไม่ได้เมาแม่นบ่ค่ะบอส
มันก็เป็นซ่องจังสิมันเป็นแต่ร้องเพลงใดอยู่
กินเขาแนวบลาลา
โอ้ยแต่ว่าเคยฟังอยู่ในติ๊กต็อก
พกหอดหวีบ่แม่นเป็นกระเทย
เขาดังอยู่ในติ๊กต็อก
สีชมพูพร้อมเด้
เสียงบักม่วน
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
คือบ่เนาะบัด
อ่ะลองให้โอกาสเบิ่งลองฟังเบิ่ง
มันเป็นตลก
มีน้องว่าล่ะ มีน้องจักคน สองคน
ครับ
ร้องเพลงม่วนบ่เนาะ
ลองดีบอเบิ้งเสียงไหนมานี่มา เอ้ยเอา
เบิ่งส่งก็เป็นตลองเพลงบ่เป็นแท้เนาะ
มันสิร้องเป็นบ่ล่ะ
โอ้ยเฮ็ด
ไปว่าเขาปกติก็ได้
บ่หลอดบ่หลอดบ่คือบ่คือ
คือบอทรงผมมันคือยังซุ่มอันแบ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 น โอ้ย ว้าย
กีตาร์ก็ได้ตัวล่ะ
เคยเห็นแต่ในคลิปไหม
เคยเห็นติ
ของบอสแท้มากเลยดิ
เจ็บแปะ บอก ในวันเจ้าควงคนหล่อ มาเดินเคลียร์คลอ ต่อหน้าต่อตา เหยียบใจอ้ายคัก เมื่อเห็นหักไม่บังตา ฉีกอ้ายทิมคือจังเศษผ้า เก่าหมดราคาก็โยนทิ้ง ไป แล้วสิมาเอา เช็ดน้ำตา สิ่งของที่มันไร้ค่า กับมีราคาบนเจ้า หัวใจ สิแม่นอยู่บ่ มันคือสิบ่เป็นไป ปากขี้ริ้วกับแก้มใสๆจะมองมุมไหนก็บ่สม กัน วาสนาพายหรืออายกระจอกเช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ ดอกคงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางไกลทางมันเสดอายว่า เก็บเอาน้ำตา คืนกลับไปเฮียนหูจากการห้องไห้ สิได้เข้าใจท่องแท้การ ดา รดความผิดหวัง คงสอนในน้องหู ว่า สิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสียมันไป
คนขี้ลุก
มึงบักกล้องตกงานอะไรแท้มึง
มาแล้ว
วาสนา พายหรืออายกระจอกเช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ ดอกคงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางไกลทางมันเสดอายว่า เก็บเอาน้ำตา คืนกลับไป เฮียนหูจากการห้องไห้ สิได้เข้าใจ ท่องแท้การดา รดความผิดหวัง คงสอนในน้องหู ว่า สิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสียมันไป
หมดครับ
เก่งมาก
โอ้ เสียงดีเธอเนาะทุกคนว่าเสียงดีไหม
เสียงดีมาก
ดีมาก
ทำไงอะชินจังตกงานแน่
เสียงดีก็ผมอยู่น้อยนึงครับ
อะไรนะ
เสียงดีก็ผมอยู่น้อยนึงครับ
โอ้ เสียงดีขนาดนี้ไปอยู่ค่ายโตเกียวบ่ละล่ะ
ไปครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายโตเกียวมิวสิกและนี่คือน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ
ยินดีน้ำเด้อ
ไปเนาะเดี๋ยวไอ้สิพาไปเด้า
ไปงานเลยไป
ไป
ออกงานมือเลย